สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดี ชื่อพี่พุทธ
พี่พุทธชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ลำพองแกว่งชัด
ค่ะ พี่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
315/1 หมู่ 2ประดู่ยืน
อืมอำเภอ
อำเภอลานสัก
จังหวัด
อุทัยธานี
โอเค พี่ทำข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
แปลงนี้เป็นกข43
43อันนี้พี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะ
อันนี้ใช้ของฮอร์โมนตัวนี้ไป2ครั้ง
สองครั้ง สี่ทั้งหมดนี่กี่ไร่คะพี่
ทั้งหมดนี้23ไร่
23ไร่ ใช้ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ
ใช้ปุ๋ยไปทั้งหมด14ลูก
14ลูก โดยปกติพี่ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ
โดยปกติก็ใส่ประมาณนี้
ใส่ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ รวงก็สวย
ค่ะ
รู้สึกว่าจะเก็บได้ทุกรวงนะ
ได้
ได้ทุกรวงนะ ได้ทุกเม็ดนะคะ เนี่ย
ได้
โอเคถือว่าผ่านนะพี่เนาะอันนี้ฉีดไปสองครั้ง
ค่ะ 2ครั้ง
อันนี้ก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียว
น่าจะประมาณวันที่1
เดี๋ยว น่าจะได้ละเกียร์นะพี่เนาะ
น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าค่า43มัน จะไม่ค่อยได้เนื้อเหมือน61
อืมแล้วอายุเขา
อายุก็จะสั้นพอก็61
โอ้
90วัน 90วันเหมือนกัน
แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้เนื้อเท่าไหร่
ได้เนื้อความ
แต่หนูดูอ่ะหนูดูมันก็ได้เนื้อนะ
เราดูอ่ะดูเหมือนได้ แต่พี่เคยทำแล้ว เต็มที่อยู่ที่ไร่ละเกียนไม่เกิน
ไม่เกินนาใช่ไหม
อย่างแน่นๆเลยนะไร่ละเกียนแน่
ก็ถือว่าผ่านแล้วพี่เนาะ
ๆก็ถือว่าโอเคอะแต่เขาจะไม่ค่อยเป็นโรคเป็นภัย
เออ
พี่ถึงใช้ยา เพราะพี่ฉีดยากับฆ่าแมลงคู่กับยาฮอร์โมนตัวเนี้ย แล้วมันก็เลยฉีดน้อย เพราะว่าข้าวมันไม่ค่อยเป็นโรค ข้าวพันธุ์เนี้ยมันต้าน
อืม
มันแข็งแรง ไม่ค่อยเป็นโรคอะไรกับใครแล้ว
อืม แต่สวยสวยมาก
ค่ะ มันก็เลยฉีดน้อย
ช่วงนี้หนูเห็นคนเขาบ่นว่าเป็นคอรวงช้ำ
เรื่องของเรื่องมันก็เป็นหนอนกอแล้วออกมาเป็นรวงแห้งขาวขึ้นมา
อืม แต่ของพี่ไม่เป็นเลย
ของพี่ไม่ได้เป็น
เห็น
ประมาณนี้
นะคะ ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะว่าน้อยโม้นะคะ <laughs> โอเค ถือว่าประทับใจแล้วพี่เนาะ
ค่ะ ประทับใจมากเลย
โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ